สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสพฐคณิตศาสตร์ ปี สองพันหก คณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นรอบแรกนะครับ เครดิตโจทย์จากคุณก้าววัรวีในกลุ่มคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ โอเคครับ อ่ะโจทย์ข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อ when an integer n is divided by สองเจ็ดสี่เจ็ด อ่ะก็คือไอตัว n เนี่ยซึ่งเป็นจำนวนเป็นจำนวนนับด้วยนะครับ ไอเป็นเป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับ ถูกหารด้วย สองเจ็ดสี่เจ็ด The remainder is seventy-six เศษเหลือ เจ็ดสิบหก นะครับ What is the remainder when n is divided by เลขนี้นะครับ ก็คือเอ่อจะเหลือเศษเท่าไหร่ ถ้าตัวเลข n เนี่ยถูกหารด้วยเลข หกสิบเจ็ด นะครับอ่ะตัวเลข n ถูกหารด้วย สองเจ็ดสี่เจ็ด เหลือเศษ เจ็ดสิบหก แล้ว ตัวเลข n เนี่ยจะหารด้วย หกสิบเจ็ด จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ใครอยากลองทำดูก่อนกด pause ลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับอ่ะโจทย์เขาบอกว่า n เนี่ยถูกหารด้วย สองเจ็ดสี่เจ็ด เนี่ย ผลหารเป็นอะไรก็ก็ไม่รู้นะครับสมมติผลหารเป็นเป็น m แล้วกันครับ ผลหารคือ m แล้วก็ได้เศษเป็น เจ็ดสิบหก นะครับ เราสามารถเขียนรูป n ในรูป m สองเจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบหก ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ n จะมีค่าเท่ากับ สองเจ็ดสี่เจ็ด m แล้วก็บวกกับ เจ็ดสิบหก นะครับ อาจจะเห็นว่ามันก็ยังสอดคล้องกับตัวตั้งต้นเนาะก็คือ n เนี่ย ก็คือตัวเนี้ยพอถูกหารได้ สองเจ็ดสี่เจ็ด ปุ๊บจะพบว่ามันเหลือเศษ เจ็ดสิบหก พอดีนะครับอ่ะทีนี้เมื่อนำ n เนี่ยถูกมานำมาหารด้วย หกสิบเจ็ด แล้วจะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับอ่ะผมเลยสังเกตดังนี้นะครับ n เราจัดรูปใหม่นะครับ ตัว สองเจ็ดสี่เจ็ด เนี่ยเออลองเอาไปหารด้วย หกสิบเจ็ด นะครับ ลองเอาไปหารดูนะครับ จะพบว่า หกสิบเจ็ด เนี่ยหาร สองเจ็ดสี่เจ็ด ลงตัวนะครับ จาก หกสิบเจ็ด หาร สองเจ็ดสี่เจ็ด ลงตัวครับอ่ะซึ่งหารด้วยเศษเท่าไหร่หารให้ดูเลยนะครับ หารได้อะไรก็หารให้ดูเลย สองเจ็ดสี่เจ็ดอ่ะ สองเจ็ดสี่ หกสิบเจ็ด คูณด้วยอะไรสักอย่าง แล้วใกล้เคียง สองเจ็ดสี่ สุดก็คือเลขสี่นะครับ มันจะได้ สองหกแปด นะครับ ได้เศษออกมาเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ หกสิบเจ็ด คูณอะไรได้ หกสิบเจ็ด ก็คือเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นตั้งตั้งหารยาวเสร็จปุ๊บ เอ่อ จะได้ว่าไอตัวเศษของไอไอตัวผลหารจากการนำ หกสิบเจ็ด ไปหาร สองเจ็ดสี่เจ็ด หรือนำ สองเจ็ดสี่เจ็ด หารด้วย หกสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะกลายเป็น สี่สิบเอ็ด เนาะนะครับ ดังนั้นจัดรูป n ใหม่นิดนึงนะครับ ดังนั้น n จะมีค่าเท่ากับ สองเจ็ดสี่เจ็ด m บวก เจ็ดสิบหก สอง เจ็ด สี่ เจ็ด m บวกเจ็ดสิบหก จัดรูปใหม่นิดนึงครับ ดึงตัวร่วมหกสิบเจ็ดออกมาครับ จะกลายเป็นหกสิบเจ็ด แล้วก็คูณกับ สี่สิบเอ็ด m บวกกับเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกผมจัดรูปอีกนิดนึงนะครับ จะกลายเป็นหกสิบเจ็ดบวกเก้านะครับ คราวนี้ผมดึงตัวร่วมหกสิบเจ็ดตรงนี้ออกมานะครับ จะกลายเป็นหกสิบเจ็ด คูณกับ สี่สิบเอ็ด m ครับ แล้วก็บวกกับหนึ่ง แล้วก็บวกกับเก้านะครับ อ่า จากที่ว่าไอตัวหกสิบเจ็ดเนี่ย ยังไงต้องหารตัวหกสิบเจ็ด คูณกับสี่สิบเอ็ด m บวกหนึ่งแน่ๆได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้น ดังนั้น เศษ จากการหาร n ด้วยตัวหกสิบเจ็ดเนี่ย คือเก้านั่นเองนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่เหลือเนี่ยเป็นเศษนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ